เดี๋ยวเราทำสัญลักษณ์ไว้นะชิเดี๋ยว
ปีหน้าเหรอเดือนหน้า
อาทิตย์หน้าชิ
อาทิตย์หน้าอีกแล้วเหรอ
เรามาดูกันว่าจะอยู่ ทริปหน้าตรุษจีนตรุษจีนไปไหนดี4 วัน จองไปเลยไหม
ลูกถือไว้ก่อน
ช่วยป้าหน่อย หนาวเหรอ
ถอดเสื้อไหม
ลงน้ำ
ลงน้ำแล้ว
ต้องลงน้ำแล้ว
โอ้
อุ้ยร้อยไม่เข้าวะ
ลงตลอดทั้งวันเลยนะ
ต้องลงน้ำแล้วปะ
พวกเราต้องลงน้ำแล้ว
หนาวต้องเข้าลงน้ำแล้ว ต้องลงน้ำแล้วปะไป Let's go!
Let's go Let's go ปลาร้อยนี่กันโอ้
ตาบ้าสู
ปะการังเยอะมาก ดาบอสูรแล้วน้ำก็ใสมากๆเนี่ยปะการังเต็มเลยนี่ปะการัง
ดาบสูดูครับ
เขาถึงเรียกว่าหาด อ่าวปะการังเนี่ยเพราะว่าปะการังเยอะ
ดู
ไหนโอ้ดาบอสูร โอ้เขามีกล้องวงจรปิดตรงนี้ด้วยป่ะเปล่า
ไหนตรงไหน
ฮะ
ไหน
เนี่ย
เออ
โอ้ตรงนี้น้ำใสมากเลย
โหลึกอะ
ลึกอะไรแค่นี้เองนี่ ลึกอะไรวะ
เกลียดเดินไปอะเปียกอะ นั่งทำงานอะ
น้ำใสมากเลย เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ โอ้มานั่งถ่ายรูปตรงนี้แม่เหมาะมากเลย
เขาล่มหน่อยมา ชี้พายเรือเหรอ
เอ้า ไม่พายพี่อยากเล่นน้ำทะเลมากกว่า เราพายเปล่าพายก็ไปเอามาพายเลย ครึ่งชั่วโมงพายคนเดียวอ่ะ เนี่ยพายเลยแถวเนี้ย
บ้าพายคนเดียวไม่เอา
เอาอยากพาย พี่โวยวาย อะไร แมงกะพรุนไม่มีมีหน้าฝนหน้าร้อนไม่มีแมงกะพรุน หน้าร้อนไม่มีแมงกะพรุน
มาทางนี้
หน้าร้อนไม่มีแมงกะพรุน เราช้าง เราต้องกำจัดช้างของเราเรา ช้างติดตัวเราแน่ เราต้องกำจัดตูดช้างเร็วเอาเชือกมามัดตูดช้างไว้เร็ว เร็ว สาวไว้ไปละ ฮะ โอ้ยแมงกะพรุนไม่มีหน้าฝน เร็วไปเร็ว
ไม่ทางนี้เรียบๆไม่ไปเล่นทางนั้นหิ
เรากำจัดตูดช้างอ่ะ
นเยอะทางนู้นน่ะ
เราต้องกำจัดตูดช้าง โอ้ยเราต้องกำจัดตูดช้างอ่ะ เร็ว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 โอ้ย ช้างต้องโดนกำจัดอ่ะเร็ว ตามมาเร็ว ช้างเสร็จแล้วแน่ๆเลย ติดช้างเสร็จแล้วแน่ๆเลย เร็ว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 เราต้องกำจัดตูดช้างอ่ะ เร็ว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  โอ้ย ตูดช้างเสร็จแล้วแน่ๆเลย ตูดช้างเสร็จแล้วแน่ๆเลย เร็ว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  ช้างต้องเสร็จแล้วแน่ๆเลยเร็วเร็วเร็วจะถึงแล้ว ช้างต้องเสร็จแล้วแน่ๆเลย ตูดช้างต้องเสร็จแล้วแน่ๆเลย เร็ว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  ถึงแล้วตูดช้างหนีเราอ่ะ เนี่ย มาแล้ว อ้าวช้างหนีพวกเรามาไหม ช้างเลย อ่ะ กดเจไว้ไม่อยู่
ปะการังเยอะมาก
แมงมุมมีหน้าฝน อุ้ยโอ้ปะการัง เราเชือกมาร้อยนี่ดีกว่า สัญลักษณ์ของเรา ลงมาเนี่ย ตายเลยตู้ ตายตู้มเลยอ้าวกล้องมาแล้วบอกท่านผู้ชมหน่อยเราอยู่ที่ไหน
ไม่ฟัง
วันนี้เราอยู่ที่แทมเกาะเสม็ดน่าหาดอ่าวปะการังปะการังเยอะมากเลยนะเขาถึงชื่อปะการัง
ก็เสม็ด สูง
เนี่ยปะการังเต็มหาดไปหมดเลย เป็นปะการังที่หักแล้วก็ซัดเข้ามาในนี้
อสูร
ข้างหน้านี่น่าจะเป็นปะการังนะแต่เราไม่ได้มีเวลาที่จะไปโอ๊ย ว่าจะไปถ่าย เนี่ยปะการังเยอะมากเลย เราไม่อยากเอากล้องลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวจะเป็นอันตราย